นี่เสร็จแล้วจ้าแต่ยังบ่เรียบร้อยนี่ยังเหลือหมองนั้น นี่ตั้งบันไดแล้วจ้า ฝนกระตก อันนี้เฮ็ดบันไดเจ็ดขั้น อันอันนี้ก็ ไม้ฟ้าเชื้อราเต็มแล้ว เหลือแต่ข้างๆ
อ้าวออกออกเลย
รอตั้งประตู อ้าวได้ระเบียงแล้วจ้า
แล้วบินได้อย่าว่าแต่คุณเลยปะโถเราเองยังไม่เชื่อเลย แต่อันนี้เชื่อเรา
งามแปดแหลดเลย นี่มื้อนี้เป็นมานาง ระเบียงเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วจ้า แต่ยังบ่เรียบร้อย นี่ ยังเหลือหมองนั้น
มาเล่นได้มึง มาแทะเธอหลาก็สนุกมึง
นี่ เดี๋ยวแพนพาพาเบิ่งรอบๆบ้าน นี่
นี่มีปืนผาหนึ่ง ว่าที่ชื่อล้างมาใส่ ตีตัดออก
คุณพ่อบ้านกำลังขี่หมูอยู่กับสร้าง นี่
มันมีปืน
เดี๋ยวแพนพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิง
มีผาตัวนี้ บอกว่ามีปืนมีผาหนึ่งมีผาหนึ่งแต่ว่าช่วงปลายมันไม่ค่อยดี ว่าจะมาตัดออกมันเหลือแต่ท้าย ที่เมียมาใส่ ถามเขามาก็ได้พันหก จะดูทั้งลำ งาม ไก่เซฟพร้อม นี่สร้างไก่เซฟมา ไก่เซฟก็สามร้อย ห้าสิบ
นี่มานั่ง
หรือว่ามึงได้แพงกว่านี้ ใช่ไหม มันล็อก มันเออ สองระบบมันสี่ร้อย
ประ ตู นี่ ประตู เหลือมืออื่นมาเก็บมังนี่ นี่ เดี๋ยวฝนสาด นี่ แล้วก็บนนี่ นี่ นี่ ข้างถึง นี่ แล้วก็ระบบไฟ แล้วก็น่าจะเสร็จ
คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าคลิปต่อๆไปแพนจะพาไปเฮ็ดอิหยังนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวแพนจะพามาสรุปยอด ค่าใช้จ่ายของบ้านหลังนี้ให้เบิ่งจ้าในคลิปหน้า